สวัสดีครับผมเจอกับช่างหนุ่มเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่ลงกระดาษทรายด้วยแผ่นอะคริลิกรองด้วยเบอร์ 2,000 เสร็จแล้วนะครับ มีพี่น้องสงสัยถามมานะครับ ว่าช่างหนุ่มผมเคยใช้เบอร์ 2,000 รองกับแผ่นอะคริลิก แล้วก็ขัดแล้วก็ไปขัดสีนะครับ เส้นมันลึกมากนะครับ มันมีเส้นดาวตก ซึ่งมัน ขัดไม่หายถึงจะขัดหายก็ขัดยาก จะบอกให้นะครับว่าการที่ลงด้วยแผ่นไม้ขัดอะคริลิกนะครับรอยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 ลึกนะครับ ผมไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ผมไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ ผมยังมีกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับของโคแวตแล้วผมก็ต้องตามจบด้วยเครื่องอีกทีนึงนะครับคุณผู้ชม ผมอาจจะไปถ้าแลกเกอร์มันแข็งมากๆ ผมอาจจะไปถึงเบอร์ 3,000 นะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับใช้กระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ ก็สามารถขัดสีได้เพียงรอบเดียวรอยกระดาษทรายก็หายนะครับ เดี๋ยวให้มาดูใกล้ๆเลยนะครับ คืออย่างนี้นะครับ การที่เราใช้แผ่นอะคริลิก กดเบียดอัดลงไปเนี่ยรอยเขี้ยวของกระดาษทรายเนี่ยมันคือเบอร์ 2,000 เต็มๆเลยนะครับ แต่เมื่อเวลาที่เราใช้กับเครื่องนะครับ รอยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะทดขึ้นไปเป็น 2,500 หรือ 3,000 นะครับ เดี๋ยวผมจะขัดให้ คุณผู้ชมดูในบริเวณนี้นะครับ อันนี้กระดาษทรายโคแวตมันจะมาอย่างนี้นะครับ เราฉีกแบ่งครึ่งออกมานะครับ ผมใช้เป็นเครื่องกระดาษทรายขัด แบบเหลี่ยมก็คือตัวเนี้ยผมเคยรีวิวหลายรอบแล้วแหละนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ไม่ถึงพันไปเดี๋ยวไปขัดกันเลยไป เวลาเกิดฝุ่นอย่างนี้นะครับ อย่าชะล่าใจขัดต่อนะครับ ผมเช็ดออกนะครับ ทั้งหน้าทรายแล้วก็หน้าผิวงาน เราจะทำแบบนี้อยู่ประมาณ 3-4 รอบนะครับ กระดาษทรายอันนี้นะครับ ผมมันก็จะลบคมของเบอร์ 2,000 ที่เราขัดไว้นะครับ ด้วยมือนะครับ ให้รอยมันตื้นนะครับ รอยดาวตกก็จะหายไปด้วย นี่นะครับ เห็นฝุ่นขึ้นเยอะๆอย่างนี้นะครับ ผมแลกเกอร์หายน้อยมากนะครับแลกเกอร์หายน้อยมากพอนะครับ จบด้วยเบอร์ 2,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอต่อด้วยเบอร์ 3,000 ต่อแล้วกันนะครับ เอา 2,000 เก็บ เดี๋ยวเอา 3,000 มาครับ เบอร์ 3,000 นะครับ ผมจะเป็นสีดำๆลักษณะแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปนะครับอ่ะไป เช็ดออกนะครับ อย่าปล่อยให้ฝุ่น มันเกิดขึ้นมาเยอะนะครับ นี่เกิดเงาสะท้อนขึ้นมาแล้วนะครับรอยกระดาษทรายเนี่ย ละเอียดมากๆ นี่เรียบร้อยนะครับพร้อมขัดสีได้แล้วแต่ผมยังต้องขัดต่อ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับเงาสะท้อนขึ้นมา ตรงนี้ยังไม่ได้ขัดนะครับตรงนี้ยังเป็นรอยเบอร์ 2000 ที่ขัดด้วยมืออยู่นะครับแล้วก็ผ่านมาเห็นไหมครับมันขึ้นเงาสะท้อนอย่างนี้รอยกระดาษทรายค่อนข้างจะละเอียดมากๆนะครับ ถึงจะขัดยาได้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับข้างล่างกับข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างเลย นะครับ นี่นะครับผมไม่ได้จบด้วยแผ่นอะคริลิกด้วยกระดาษทรายเบอร์ 2000 แล้วมาขัดเงาเลยนะครับผมต้องขัดกระดาษทรายพวกนี้นะครับ ลบเส้นคมของกระดาษทรายที่ขัดไว้ก่อนหน้าทั้งหมดนะครับ 2,000 ลองอะคริลิกเราขัดเพื่อจะปรับผิวให้มันเป็นผิวเหมือนกระจกนะครับแต่ทีนี้รอยเขี้ยวกระดาษทรายเนี่ยมันลึกนะครับมันลึกเราก็ต้องตามเก็บงานด้วยเครื่องด้วยกระดาษทรายอีกจำพวกหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับถึงจะไปขัดสีได้ โอเคครับผมฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆไว้เท่านี้ครับผมช่างหนุ่มสวัสดีครับ